มาดูความแข็งแรงของมัน นี่มีกี่เส้น หนึ่ง สอง สาม
สาม
ด้านนี้มีสาม
สาม
หกเส้น
ครับ
เส้นละสองพัน
หมื่น
หก
หมื่นสอง
หกสองสิบสอง
สอง
สิบสองตัน แต่ในหลักการ ในหลักการแล้ว เชือกนะครับ เมื่อไหร่ที่เชือกไม่มีปมเนี่ยมันได้ strength ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ที่คุณใส่ปมเข้าไปหนึ่งปม มันมีการลดทอน คำถามคือมันลดทอนเท่าไหร่ คุณใส่เงื่อนแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ผลทดสอบจากแลบบอกว่า figure eight ลดทอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ butterfly ลดทอน ยี่สิบห้า overhand ลดทอน สามสิบห้า แต่ผลสอบผลการทดสอบจากแลบที่เขาที่คุณกำลังอ่านอยู่เนี่ย มันคือเชือกใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้งาน ในชีวิตจริงคุณเวลาทำงานทุกครั้งคุณใช้เชือกใหม่ตลอดไหม
ไม่
ไม่